ระวังระวังระวัง ระวังหัวชนต้นไม้เฮ้ยลืมไปพวกเธอดูเตี้ยยังไงเดินหัวก็ไม่ชนต้นไม้หรอก
เขาไม่ได้จะขึ้นมา เขาบอกว่าฝากจดหมายมาให้พิมพ์กับปูจ๋าจ้ะ
เอ้า หรือว่าเขาจะสำนึกผิดแล้วขอโทษเรา
แหมไม่ได้เกิดเป็นตัวเตี้ยเลยนะหยิบไม่ได้ย่าย่าย่า
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
พี่เดี๋ยวใจเย็นนึกถึงคุณหมอไว้
โอ้ยนี่เป็นคุณหมออะไรอีกปูเธอทนไหวเหรอมาว่าเราต้องแบกบันไดไปทุกที่เนี่ยฮะไปโรงเรียนก็ต้องไปไปห้างก็ต้องไปฉันทนไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยเมื่อไหร่ครับจะมาเนี่ย ครับอยู่ไหนนะเมื่อไหร่จะมา
เอ้าสุนันนี่มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เอ๊ะไม่เห็นใครมาเลยอ่ะ
เอ้าครับก็อยู่นี่ไง
ครับ
เสียงแว่วๆไม่เห็นเลยอ่ะได้ยินแค่เสียงอ่ะพิมพ์ผู้จ๋าอยู่ไหนหรอ
อยู่นี่
มองต่ำลงมามองต่ำลงมา
มองต่ำลงมาอีก
มองต่ำเหรอ ไม่เห็นเลยนะ
โอ้ยครับนี่เลิกล้อพวกฉันได้แล้วบูลลี่พวกฉันอยู่นั่นนั่นแหละว่าพวกฉันเตี้ยพวกฉันน่ะเขาเรียกว่าปานกลางอย่านายนั่นแหละสูงเกินไป
เอาอะไรพวกเธอคนแคระที่เคยได้ยินมาคนแคระ
ใช้มาตรฐานรู้จักเหรอ
เรื่องคนแคระ
เนี่ยสูงเป็นเปรต
พิมพ์อย่าไปคุยกับครับเลยน่ารำคาญ
นั่นดิเราไปเล่นกันดีกว่าไป
อุ้ยคนแก่งอนคนแก่ร้องไห้แง่แง่แง่ แง่แง่แง่
เฮ้ยพิมพ์ทำไงกันดีอ่ะ
นั่นดิเบื่อมากเลยครับแบบตลอดเลยชอบล้อพวกเราอยู่นั่นแหละเนาะ
เฮ้ยเขารู้แล้ว ถามคุณหมอดีกว่าไหม
คุณหมอเหรอสาคุณหมออะไรอ่ะ
นี่ไงใน Google
หืม
นี่ วิธีจัดการเพื่อนชอบบูลลี่
ไหนอ่านเลยอ่านเลย
1. พยายามอย่าตอบสนองต่อการกลั่นแกล้ง เมื่อโดนกลั่นแกล้งดูถูกแม้จะหนักขนาดไหนลองทำหูทวนลมไม่รับคำพูดเหล่านั้นดูบ้างคนที่กลั่นแกล้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนพูดกับกำแพงจนหมดสนุกไปเลยก็ได้เพราะหากตอบโต้หรือเถียงกลับไปทุกครั้งอาจทำให้เรื่องบานปลายไปกันใหญ่
จริงเหรอทำเป็นหูทวนลม
Yo what's up คนแคระ Yo what's up คนแคระ คนแคระ
ได้ยินเสียงอะไรพูดไหม
โอ้ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยเนาะ
พวกเธอสองคนน่ะที่เหมือนกับเต่าเลยพอเวลาเดินนะ ตุ้งแต่เดินอย่างนะเดินอย่างช้าเลยตุ้งเต้ตุ้งแต่ตุ้ง
ต้มเตี้ยมเป็นเต่าเหรอ โอเคทำเป็นหูทวนลมไว้
ได้ อยากไปบุฟเฟ่ต์บ้างถ้าเราไป3คนจ่าย1คนนะ
ฮะครับร้านไหนอ่ะเฮ้ยมีโปรอย่างนั้นด้วยหรอ
ฮะ เนี่ย
จะใช่ไงจ่ายแค่1คนไงเพราะพวกเธอเป็นเด็กไง
พิมพ์ครับเขาหาว่าเราเป็นเด็กกินฟรีอ่ะ
รู้แล้วนะไม่ต้องพูดย้ำนี่ครับฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวคุณหมอบอกว่า
โอ๊ยไม่ต้องไปสนคุณหมอแล้วปูเธอทนได้เหรอแบบนี้แหมนายว่าฉันเตี้ยนายนั่นแหละสูงเกินไปสูงเป็นเปรตเลยเนี่ย อ้าวยังจะหัวเราะอีกนี่เป็นเปรตยังไม่พอนะยังปากหมาอีกปากหมามาด่าคนอื่นเนี่ยฮะสูงนี่มันดีตรงไหนเดี๋ยวเดินก็หัวชนบันไดหัวชนต้นไม้เนี่ยฮะ
ขอบคุณที่ชม
พิมพ์นี่เห็นไหมเนี่ยฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมอะว่าให้ฟังคุณหมออะเนี่ยครับยิ่งสะใจเลยเนี่ยไป
เต่าต้มเตี้ยมงอนแง่แง่
พิมพ์เนี่ยทำไมเธอไม่เชื่อคุณหมอเนี่ย
โอ้โหยังจะเชื่อคุณหมออีกเหรอหน้าโมโหขนาดนี้เนี่ยนะฉันทนไม่ไหวหรอกนะใครจะไปทนได้ร้อนหนักขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยเธอไม่อดทนอดกลั้นเลยอ่ะ
อดทนได้ยังไงล่ะปูถ้ามันร้อนแล้วเรายอมมันก็จะตายใจแล้วมันก็จะสะใจวันหลังมันก็มาทำอีกสิ
งั้นเดี๋ยวเอางี้ละกันหาวิธีต่อไปวิธีที่สอง ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงเราสามารถแสดงความไม่พอใจได้แต่ไม่ควรตอบโต้ความรุนแรงกลับไปเพราะอาจทำให้อีกฝ่ายป้ายความผิดเราได้และจะกลายเป็นจำเลยสังคม เสี่ยงต่อการถูกมองว่าแย่ลงไปอีก
ปูเราไปเล่นบอร์ดเกมกันดีกว่าไปหยิบเลยหยิบเลยนี่ตัวนี้เปิดเลยเปิดเลย
นี่เหรอ พิมพ์นี่เธอทำไมเอาของไว้สูงจังเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไว้น่าจะเป็นพ่อหรือแม่ฉันมั้ง ทำไงดีงั้นเดี๋ยวฉันไปเอาบันไดก่อนนะเพราะ
หลบไป หลบไปหลบไปหลบไปดูนะดูนะ นี่อย่างง่ายดายดูเอานี่มาเอานี่มา นี่ แหมไม่ได้เกิดเป็นตัวเตี้ยเลยนะหยิบไม่ได้ย่าย่าย่า หยิบไม่ได้ย่าต้องพกบันไดไปทุกที่ทุกไป
โอ้ยฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
พิมพ์เดี๋ยวใจเย็นนึกถึงคุณหมอไว้
โอ้ยนี่เป็นคุณหมออะไรอีกปูเธอทนไหวเหรอมาว่าเราต้องแบกบันไดไปทุกที่เนี่ยฮะไปโรงเรียนก็ต้องไปไปห้างก็ต้องไปฉันทนไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
พิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยฉันขอโทษ ครับเฮ้ยครับ
เป็นอะไรทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
พิมเขาต่อยครับว่าเจ็บมากเลยพี่ป้ากวางต้องลงโทษนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พิมพ์ต่อยจริงเหรอ ทำไมพิมพ์ทำอย่างเงี้ย
ป้ากวางต้องลงโทษ
โอ้ใช่มีเรื่องอะไรกันก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายนะโอ้เจ็บใช่ไหมตายแล้วโอ้ยพิมพ์อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวป้าไปจัดการอยู่ไหนอยู่ไหน
เจ็บมากเลย อยู่ห้องนู้นครับ
พิมพ์นี่ มานี่เลยมานี่เลย
โอ้ยแม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
นี่ดูหน้าครับสิเห็นไหมตาเขียวปูดเลยฝีมือหนูใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแม่
ใช่สิก็เขาบอกว่าหนูต่อยหนูต่อยหรือเปล่า
คือหนูต่อยแต่ว่าหมายถึงว่า
ไม่ใช่หนูต่อยก็คือหนูต่อยหนูต่อยก็คือทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าหนูอะค่ะ
นี่แม่สอนแล้วไม่ว่ากรณีไหนเลยกรณีไหนเลยทะเลาะกันคุยกันดีๆถ้าคุยกันไม่ได้ให้มาบอกแม่
ไม่ใช่ค่ะแม่
ไม่ใช่หนูไปต่อยเขาต่อยเขาอย่างเงี้ยถ้าพ่อแม่เขาเอาเรื่องจะทำยังไงฮะแล้วเพิ่งมาเอาเรื่องนะน้องพิมพ์หยุดเลยไม่ได้อย่าเถียง
เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ยก็โดนแม่ด่ายับเลยดิแถมแม่นะก็ยังให้ฉันไปขอโทษค่ะอีก คิดดูดิน่าโมโหมากเลย
เฮ้ยก็ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าหมอเขาไม่ให้ใช้กำลัง ในวิธีต่อไปเก็บหลักฐานไว้บ้าง เราควรป้องกันตัวเองด้วยหลักฐานอะไรสักอย่างที่สามารถบ่งชี้ได้ว่ามีคนบูลลี่เราอาจเป็นคลิปเสียงภาพถ่ายที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าเราโดนกลั่นแกล้งอย่างไรบ้าง โดนมาแล้วกี่ครั้ง เพื่อเอาไปปรึกษาอาจารย์ผู้ปกครองหรือหากมีเรื่องรุนแรงจะได้สามารถนำไปแจ้งความดำเนินคดีได้
A few moments later.
ระวังระวังระวัง ระวังหัวชนต้นไม้เฮ้ยลืมไปพวกเธอดูเตี้ยยังไงเดินหัวก็ไม่ชนต้นไม้หรอก
หมอบอกว่าให้เก็บหลักฐานไว้
ถ่ายเร็ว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 
นี่พวกเธอสองคนเคยโดนเคยเดินแล้วก็โดนโต๊ะแบบตั้งปะแบบต้นไม้อะลอดใช่ไหมแล้วสะพานอะลอดด้วยใช่ไหมแล้วถ้าโต๊ะแบบเตี้ยๆเท่าเนี้ยก็คงไม่ต้องคานหรอกก็แค่เดินแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องชนหรอกเนี่ย
เก็บหลักฐานไว้แล้วใช่ไหม
อุ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ครับเองนะพวกเธอพวกคนที่ถ่ายอ่ะเขาตัวเตี้ยมากเลยนะตัวเตี้ยเท่ามดตัวพวก
เฮ้ยพิมพ์ขับคงไปชกท้าเลยอ่ะ
นี่ครับถ้าเกิดฉันโพสต์วิดีโอนี้ลงนะผู้ติดตาม100,000กว่าคนของฉันเนี่ยจะต้องลุมด่านาย
ลุมด่าเหรอเฮ้ยดีดีเลยลุมด่าไอชอบอาจจะได้ดัง
ทำไงดีอะวิธีนี้มันไม่ work แน่เลยอะ
ไปเถอะ
เราถอยก่อนถอยก่อน
เอาตัวเตี้ยเอาเต่ากับมดไปไหนแล้วอ่ะกำลังแง่แง่แง่เดินตุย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 
วิธีนี้ไม่ผ่าน
วิธีต่อไปเร็วๆหมอเขาบอกว่าอะไรอีก
เขาบอกว่าปรึกษาผู้ใหญ่ ลองปรึกษากับผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณครูหัวหน้างานหรือคนในครอบครัวถึงการโดนกลั่นแกล้งอย่างน้อยการได้ระบายให้ใครสักคนฟัง ก็ช่วยให้เราสบายใจขึ้น
อืม
อีกทั้งการปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ พึ่งพาได้ ก็ยังจะทำให้รู้สึกปลอดภัย อบอุ่นหัวใจว่ายังมีคนเคียงข้างเราเสมอ
อืม
อ้าวพิมพ์ปูว่าไงลูก
แม่คะ พวกหนูมีเรื่องมาปรึกษาค่ะแม่
เรื่องอะไรลูกฮะมีอะไรกัน
คือขับเขาบูลลี่พวกเราสองคนนะคะ
เหรอบูลลี่ว่าอะไรอะลูก
เขาอะหาพวกเราเตี้ยค่ะ
เฮ้ยทำไมครับทำแบบนี้เนี่ย
ป้ากวางช่วยพวกเราด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวแม่จัดการให้
นะแม่
ครับนี่ครับมาบูลลี่ปูจ๋ากับน้องพิมพ์ว่าเตี้ยเหรอ
ได้ถามบุญเตี้ยมากเลย
นี่ แม่มีงานต้องรีบไปคุยกับลูกค้าไปก่อนนะ
ถามคนเลย
นี่นายมาล้อแม่ฉันเหรอเนี่ย
พิมพ์ฉันว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยแล้วแหละ
โอ้นั่นดิไปหาวิธีอื่นกัน
ฉันปรึกษาใครว่ากลัวยังตัวเที่ยวสองคนนั้นอีก
โอ้ยฉันไม่น่าปรึกษาแม่เลยแม่โดนครับบูลลี่ไปด้วยขับนะคะ อ่ะดูวิธีต่อไปหมอเขาบอกว่าอะไรอีก
วิธีที่ 5 ตัดขาดกับคนที่บูลลี่ ถ้าเจอคนมาบูลลี่ พยายามอยู่ห่างจากเขาให้ได้มากที่สุด หรือถ้าโดนบูลลี่ทางโซเชียล ก็จัดการบล็อกทุกช่องทางการติดต่อไปเลย
ฉันรู้แล้วถ้างั้นเรามาบล็อกไลน์บล็อก Instagram บล็อก Facebook ของครับทุกอย่างเลยมา
ได้
เริ่ม บล็อกเรียบร้อยบล็อกไลน์ด้วย นี่แน่แล้วก็ลบไปเลย แต่ฉันจะบอกแม่ฉันไว้ว่าถ้าขับมาบ้านนะไม่ต้องให้ขับเข้าบ้าน
A few moments later.
สบายใจแล้ว
น้องพิมพ์ปูจ๋า
คะ
ครับเขามาข้างล่างแน่
แม่คะต่อไปนี้ถ้าขับมาไม่ต้องให้ขับขึ้นบ้านมาเลยค่ะให้ขับนอนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละค่ะ
ครับไม่ได้จะขึ้นมาเขาบอกว่าฝากจดหมายมาให้พิมพ์กับปูจ๋าจ้ะ
หรือว่าครับจะสำนึกผิดแล้วขอโทษเรา เตี้ย ครับนะคะเฮ้ยขนาดบอกทุกช่องทางไม่ให้ขึ้นบ้านยังจะด่าผ่านจดหมายอีกเหรอเนี่ย
พิมพ์เราลืมบล็อกจดหมายอ่ะ
นี่ อะไรกันเนี่ยเด็กๆสองคนมันเรื่องอะไรกันเนี่ยกับครับเนี่ยไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
ก็ครับอ่ะเขามาบูลลี่พวกเราตลอดเลยค่ะว่าพวกเราเตี้ยอย่างเงี้ยค่ะแม่เขามาหาพวกเราเตี้ยเป็นมดเตี้ยเป็นเต่าต้มเตี้ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพวกเราบอกเขายังส่งจดหมายไม่ด่าอีกเนี่ยค่ะแม่
โอ้ย เอางี้แม่มีวิธี วิธีการก็คือปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางอยู่ที่ใจเราเองยอมรับสภาพเพราะว่าแม่ก็เป็นใช่ไหมอ่ะอย่างเราเตี้ยเราก็ยอมรับสภาพโอเคก็เราเตี้ยไงมันเป็นแฟกต์ฉะนั้นถ้าใครพูดมันก็เป็นความจริงเราจะไปเดือดเนื้อร้อนใจทำไมล่ะมันเหมือนกับว่าเราเป็นคนหรือเราเป็นผู้หญิงมีคนมาว่าปูจ๋าว่าเธอเป็นคนจะโกรธไหมก็ไม่ต้องโกรธเธอเป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องโกรธไงเหมือนกับเราเตี้ยเธอเตี้ยโอเคก็เตี้ยไงอะไรแบบเนี้ยก็ทำใจปล่อยวางแค่นี้ก็จบแล้วค่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ลองดูนะลูก
อ้าวพรีมครูจ๋าทำไมไม่เดินมาล่ะ
อ่ะก็เนี่ยเดินมาอยู่
อ้าวเหรอเดินแล้วเหรอนึกว่าคลานมาเตี้ย
เราจะเตี้ยเราจะเตี้ย
อ้าวทำไมไม่โกรธอ่ะ
โกรธทำไมก็เราเตี้ยเวลาเราเดินก็เหมือนเราคลานมาเลยเนาะครู
ใช่เรายอมรับสภาพ
อ๋อคิดออกแล้วเอ๊ะทำไมไม่นั่งอ่ะนอนเอาทำไมอ่ะ
อ๋อใช่เราจะเตี้ยนั่งเนี่ยก็เหมือนนอนไปเลยเนาะ
ไม่กูถึงก็ ไอ้ใจเตี้ยไอ้มดไอ้คนแคระไอ้เต่า
เราปล่อยวางแล้วเราสบายใจมากเลยนะปูเราเป็นมด
เราเป็นเต่า
เราเป็นคนแคระที่น่ารัก
พิมเขาเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยว่าเขาอ่ะจะทนไม่ไหวอึดอัดตันใจที่ว่ามาบูลลี่เราแล้วเราไม่สะทกสะท้านอ่ะ ปูงั้นเรามานั่งสมาธิต่อกันเถอะเนาะ
ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ
ไม่ไหวแล้ว